House music.
AGP3 クラススタート。ポールショットを奪ったのはポールポジションゼッケン45長島。2番手にはゼッケン5山田、そして3番手には
House music. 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 House music.
ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราภูมิใจมาก
อืม
เพราะว่า ใน ระบบของการแข่งขัน จักรยานยนต์เนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่า ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีประวัติศาสตร์มายาวนาน
ใช่ครับ
นะครับยี่ห้อดังๆทั้งหลายก็มาจากญี่ปุ่นทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เวลาเขาไปแข่งที่ไหนพวกยี่ห้อพวกนี้ก็เป็นพวกที่ชนะ
ครับ
แล้วเวลาญี่ปุ่นเขาจัดขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีแบบของเขาที่เป็นเรียกว่ามรดกทางวัฒนธรรมเลย
อืม
การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มากเขาจะต้องใช้ชื่อว่า All Japan
ครับ
ก็คือเรียกว่ารุ่นนี้ เป็นสุดยอดของโลกแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะในญี่ปุ่นที่มาแข่ง
ครับ ครับ
นักแข่งทั่วโลกไปแข่งกันหมด
อืม
แต่ว่า ไม่เคยมีนักแข่งต่างชาติที่จะไปสามารถได้แชมป์
ครับ
All Japan มาได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งเกิดขึ้นมา
ครับ
แล้วเขาก็ หัดขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้เขาก็ไปคว้ารางวัลแชมป์ NFJ All Japan มาได้สำเร็จ
ครับ
อืม
ซึ่งเขามานั่งอยู่กับเราตอนนี้แล้วขอต้อนรับคุณเดชาไกรศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ
แชมป์โลกคนใหม่ครับ
แชมป์โลกนะคะไม่ใช่ธรรมดานะคะ
แชมป์โลกเลย แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมเดชาไกรศักดิ์นะครับ
ชื่อเล่นครับชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อตั้นครับสังกัดทีม
เอ้ย
Yamaha Thailand Racing Team
เอ้
นี่
ย
อืม
สังเกตว่า Yamaha Thailand นะครับไม่ใช่
ครับ
Yamaha ญี่ปุ่นนะ
อืม
ใช่ครับ
คือทีมเนี้ยสร้างอยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
ครับ
นะครับ โดย Yamaha Thailand ก็คือทางทีมของไทยเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมา
ครับผมเดชาไกรศาสตร์นะครับ สังกัดทีม Yamaha Thailand Racing Team ครับ
So 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine that I really wanna make you.
ก็สำหรับปีนี้ก็ร่วมการแข่งขันในรายการ All Japan Road Racing นะครับ ก็เป็นปีแรกที่เราเข้าไปร่วมการแข่งขันในรายการนี้แบบเต็มฤดูกาลนะครับ ก็สามารถคว้าที่ผมเองเข้าที่ 1 มาทั้งหมด 3 สนามนะครับ จาก 7 สนาม แล้วก็ที่ 2 2 สนาม นะครับ ก็ทำให้คะแนนสะสมเนี่ย นำอยู่ในอันดับที่ 1 นะครับ สนามสุดท้ายนะครับที่พลาดล้มไปแต่ว่าก็โชคดี ที่คู่แข่งเนี่ยก็พลาดล้มไปด้วยเหมือนกันก็เลยยังทำให้คะแนนสะสมเนี่ยเป็นแชมป์ประจำปีของรายการ All Japan
I know we ain't got much to say before I let you get away. Yeah. I said, are you gonna be my girl? Well, it's a 1, 2, 3, take my hand and come with me because you.
ครับ ผมธีรพงษ์แสงทองนะครับเป็นผู้จัดการทีม Yamaha Thailand Racing Team ก็รู้สึกเกินความคาดหมายของเราเหมือนกันนะครับ เราพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ สุดท้ายเราได้แชมป์มาเนี่ยคิดว่าเกินความคาดหมายเหมือนกันแล้วก็รู้สึกดีใจครับ
The subliminal mindfuck America. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation. Everything is meant to be okay. Television dreams of tomorrow. We're not the ones that meant to follow, for that's enough to argue. Well, maybe I'm the faggot America. I'm not a part of a redneck agenda. Now everybody to the propaganda and sing along to the age of paranoia. Welcome to a new kind Attention all across the alien nation, where everything is meant to be okay. The television dreams of tomorrow. We're not the ones that meant to follow. For what's in
ครับก็รู้สึก ดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจมากๆ ที่เป็นชาวไทยคนแรกนะครับที่ไปได้แชมป์ในรายการ All Japan เพราะว่ารายการนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีคนไทยนะครับร่วมการแข่งขันหลายคนแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นะครับ ผมก็ เป็นคนไทยคนแรกที่ทำแชมป์รายการนี้กลับมาให้คนไทยได้ ครับก็จริงๆผมก็ไม่แปลกใจมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ย หลายๆหลายๆท่านนะครับมีความสามารถในระดับโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นักแข่งใหม่ๆที่ขึ้นมาเนี่ยก็ฝีมือดีกันทุกคนผมคิดว่า นักแข่งไทยเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ All Japan คว้าแชมป์ในระดับโลกเนี่ยไม่ยากมากนะ
ชาวญี่ปุ่นที่นู่นนะครับก็เริ่มรู้จักคนไทยมากขึ้นนะครับหมายถึงว่าศักยภาพของนักแข่งไทยนะครับทำให้เป็นที่ยอมรับของชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วในส่วนของผมเชื่อว่า ในภูมิภาคเอเชียเนี่ย รู้จักเรารู้จักคนไทยมากมากเพิ่มขึ้น
คือตั้งแต่กลับมาถึงเมืองไทยก็มีแฟนๆนะครับทั้งที่ติดตามผมเองทั้งที่โทรศัพท์มาหาเนี่ย ก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับที่กลับมาแล้วก็ที่สนามบินเนี่ยที่ไปรอรับกันเนี่ยผม รู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนๆแล้วก็นักข่าวไป รอต้อนรับผมกลับมาจากญี่ปุ่นหลังจากได้แชมป์
So what to be an American idiot? One nation controlled by the media. Information age of hysteria.
ก็แน่นอนครับก็คงเหมือนเดิม นะครับในการเตรียมตัวแล้วก็ในการเตรียมความพร้อมที่จะแข่งในฤดูกาลหน้านะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนด้วยแล้วก็เรื่องทีมงานนะครับผมคิดว่าตรงนี้ น่าจะ ดีขึ้นแล้วก็น่าจะ สามารถทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นครับก็ฝากนะครับให้ติดตามเชียร์นะครับทีม Yamaha Thailand Racing Team นะครับแล้วก็พวกผมนะครับนักแข่ง Thailand Yamaha Thailand Racing Team นะครับว่าปีหน้านะครับจะไปแข่งในรายการอะไรแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
ก็อยากจะ ฝาก แฟนๆของ Yamaha นะครับให้ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเชียร์ นักแข่งไทยทีมไทยนะครับช่างไทยนะครับผมเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะพยายามอย่างดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวไทย
ขอบคุณบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็คอยผลักดันผมนะครับที่ ให้ไปแข่งในระดับ เอเชียหรือระดับ All Japan นะครับแล้วก็ผมก็สามารถคว้าแชมป์ได้นะครับก็ขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ ขอบคุณที่ สนับสนุนผมมาโดยตลอดครับผม
ในส่วนตรงนี้ก็คงต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์และ ผู้ให้การสนับสนุนรายอื่นๆนะครับที่ให้การสนับสนุน Yamaha Thailand Racing Team นะครับที่สามารถที่จะทำการแข่งขันแล้วก็ คว้าชัยชนะครั้งนี้มาได้
ขอบคุณนะครับ รายการ วิทยุนะครับกีฬาพารวยนะครับทั้งคลื่น 99 FM 99 นะครับที่ วันนี้มาออกรายการนะครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ทั้ง3คนมากๆนะครับที่สัมภาษณ์ผมแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆครับ พวกเรา Yamaha Thailand Racing Team
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของ Sportsociety Update ในวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ทางจักรยานยนต์ Yamaha ได้เปิดตัวสินค้าล่าสุด Yamaha Spark 115 หัวฉีดใหม่ แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ พร้อมเทคโนโลยีล่าสุดในระบบหัวฉีด พิสูจน์แล้วจากสื่อมวลชนและผู้ใช้จริง พร้อมเปิดตัวกิจกรรมระดับเทพปูพรมทั่วประเทศ ซึ่งในงานมีกิจกรรมมากมาย และยังเปิดตัวเจเจตริน ดาราและศิลปินชื่อดัง ผู้ที่มายืนยันถึงความประหยัดของ Yamaha Spark 115 หัวฉีดใหม่ หลังจากงานแถลงข่าวนี้ ทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด จะเดินหน้าเต็มรูปแบบในการโปรโมททั่วประเทศ และยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้เหล่าคนรักจักรยานยนต์ได้ร่วมกิจกรรมกัน ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเจเจตริน หรือกิจกรรมหม่ำเท่งโหน่ง Festival คาราวานแห่งความสนุกโดยตลกอันดับหนึ่งของเมืองไทยหม่ำเท่งโหน่งที่จะทำให้ทุกคนหัวเราะท้องแข็งด้วยความสนุกเฮฮาทั้ง 4 ภาค ทั่วแดนไทยกว่า 30 จังหวัด รวมทั้งการเปิดตัวและทดสอบขับขี่ Yamaha Spark 115 หัวฉีดใหม่ และกิจกรรมขั้นเทพอีกมากมาย พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการขายสุดพิเศษสำหรับลูกค้า
It's only been 2 years, yet you say that you love me.
ท่านผู้ชมสามารถรับชมกิจกรรมต่อไปได้ทาง Sportsociety Update ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
You hold me.